คำเตือนคลิปวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อจากนี้อาจจะมีคำพูดที่หยาบคายและเหน็บแนม และอาจจะเข้าข้างฝั่งตัวเอง ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือเชียร์ทีมที่ถูกเหน็บแนม ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ไอ้สัตว์
อ้าวสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะนัดนี้ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธนะครับก็รองที่โหล่นะครับเจอกับอันดับที่ห้านะครับผม ก็ถ้านัดนี้แมนยูชนะนะครับผมจะมีทั้งหมดห้าสิบห้าแต้มนะครับเท่ากับเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมแต่ก็ยังไม่สามารถขึ้นไปอยู่อันดับสามได้นะฮะเพราะว่าลูกได้เสียเนี่ย มันน้อยกว่าเลสเตอร์นะครับผมเลสเตอร์ได้ยี่สิบเก้านะฮะแมนยูยี่สิบนะครับผมถ้าคือถ้ามึงจะขึ้นไปอยู่ที่สามมึงต้องชนะประมาณสิบศูนย์นะครับผม <laughs> นะแล้วก็แช่งให้เลสเตอร์แพ้นะฮะเอออย่ามัวแต่พูดครับมาดูทางสิบเอ็ดตัวจริงของแมนยูนะครับผมมี เด เค อาร์ ลุคชอแฮร์รี่แม็กไกวร์วิกตอร์ลินเดเลฟอารอนวันบิซาก้าครับผม กองกลางมีเฟสมาติดแม็กโทเมเน่กองหน้าสามตัวมีมาคาแรฟฟอร์ดอองโตนี่มังสยาวและเมสันกรีนวูด ทางผู้มาเยือนนะครับผมมีแรมสเดลสมิธอาเก้มัลเฟตสเต็กซี่เฮียชื่อมึงอ่านยากนะครับผมมีเดวิดบรูคคุกเลอมากอสลิงสแตนสแตนซิลัสแล้วก็โจชูคิงนะครับผมโจชูคิงก็เจอทีมเก่าเลยฮะ เอาครับผมเริ่มเกมเลยครับทั้งสองทีม อ้าวเริ่มมาก็เปิดมั่วเลยครับ แมนยูฮะ นัดนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงพักบรูโน่แล้วก็ป็อกบานะครับผมคือผมดูจากเว็บของวูสกอร์นะครับผมถ้าใครสงสัยนะผมดูจากเว็บวูสกอร์นะฮะแล้ววูสกอร์แม่งเสือกไม่ให้ป็อกบากับบรูโน่ลงนะครับผม เออแม่งบอกว่า ไม่ค่อยฟิตเต็มที่นะฮะอะไรประมาณนั้นนะครับผมเอออันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเว็บวูสกอร์จริงๆ เอาครับดู บอลมัดบุกมาทางซ้ายฮะบอลมัดตอนนี้ก็ล่อแร่นะผมแม่งใกล้จะตกชั้นอยู่แล้วฮะดูกูว่ามึงไม่น่าจะรอดแล้วครับผมสำหรับ บอลมัดนะฮะแต่ผมสงสารโค้ชนะฮะเอ็ดดี้ฮาวเออ เขาน่าจะได้คุมทีมที่แบบมันใหญ่กว่านี้นะครับผมโหดูในเกมครับแมนยูแมนยูในเกมนี่มึงเอาอีกแล้วฮะ แมนยูในเกมนี่คือมึงจะให้เขากดอย่างเดียวเลยนะครับผมนะคือไอ้เหี้ยผมเนี่ยดูมาเนี่ยในเกมนะเว้ยคือมึงแทบจะไม่ชนะเขาเลยไอสัตว์ในเกมนี้อ่ะมึงไม่กระจอกไปหาดูดิคือมึงเป็น partner ของเปสเลยนะไอสัตว์แต่มึงเล่นส้นตีนอย่างนี้ หรือว่าเปสจะแกล้งแมนยูฮะปรับ เอ ไอ ให้มันกากครับผม <laughs> ดูครับโอ้โหโดนล่อเป้าไปแล้วครับหนึ่งดอกแต่ก็ไม่ตรงกรอบนะฮะ สิบนาทีแรกครับผมแมนยูนี่แม่งไม่ได้ตั้งเกมส้นตีนอะไรเลย เอาครับมงก็ ไม่ได้ส้นตีนอะไรเลยครับ อาเก้ เล่นสั้นๆที่สมิธนะครับไม่รีบฮะไม่รีบ ถ้าเกมนี้แมนยูเสมอนะครับผมก็จะเหลือตามเชลซีหนึ่งแต้มนะฮะแล้วก็เชลซีจะเจอกับทางวัตฟอร์ดนะครับผม ที่ สามารถยัดเยียดความปราชัยให้กับลิเวอร์พูลได้นะครับผมใน ในในการแพ้ครั้งแรกของลิเวอร์พูลของฤดูกาลนะเออท่านผู้ชมก็อาจจะเข้าใจแหละผมอาจจะพูดงงสักนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ วันนี้นะครับเลสเตอร์ก็เปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซด้วยนะฮะเตะ สามทุ่มนะครับพร้อมกับแมนยูเลยฮะเลสเตอร์ส่วนเชลซีเนี่ยเตะตอนเวลาตีสองนะฮะ ไม่ทันอะไรก็โดนบุกอีกแล้วแมนยูดูครับอืมปล่อยให้เขา เล่นกันอย่างนี้แล้วก็ชิปมาโอ้โหถ้าที่ตีลังกายิงเต็มๆนี่น่าจะไปประตูไปแล้วฮะแต่เตะไปโดนหัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ ดูเปอร์เซ็นต์การครองบอลมึงครับแมนยูไอสัตว์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วมึงนี่คือมึงเจอทีม ระดับแบบ ตกชั้นน่ะหนีตกชั้นคือมึงเล่นอย่างนี้อ่ะ ดูกันเมสันกรีนวูดเฟสเฟสเฟ่ มาติดครับซ้ายโล่งๆไม่จ่ายครับยัดเข้าตรงกลางเอาเมสันกรีนวูดโอ้โหนัดที่แล้วเล่นอย่างดีนะครับผมนัดถล่มไบรตัน สามศูนย์ ฮะ ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับผม ดูว่านัดนี้เขาจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับอันนี้ในเกมนะครับผมนะไม่รู้ว่าของจริงจะเป็นยังไงนะครับลองรอดูกันครับเวลาสามทุ่มนะฮะ เอาเก็บบอลได้แมนยู ลินเดเลฟ โยนไปข้างหน้าแรดฟอร์ดได้มงมาที่ลูกชอครับ ตรงกลางมาติด เฟร็ด เล่นกับมาติดสองคนครับ แล้วมาติดก็เปิดมาดูครับเมสันกรีนวูดเก็บบอลไม่ได้อีกเช่นเคยเอาแล้วทางบอลมัดจะสวนครับ เดวิดบุ๊คครับเห็นเพื่อนยังไม่ส่งออกมาทางซ้าย รอเพื่อนตรงกลางแล้วก็สลิงเปิดมา แม่ไม่ได้นะครับโจโฉคิง ลูกชอเคลียร์ออกมาเออมงเช็ดมาเอาสยาววิ่งเลยบอลเอาแต่ยังได้อยู่ครับผมกองหลังทับสตินแล้วไม่รู้ฮะ ยังได้อยู่แมนยูเฟส เข้าทางมาสยาวยิงโอ้โห มันไปตรงตัวแรมเดลนะฮะ แมนยูเริ่มมีโอกาสครับผมเอาวันบิสก้าเก็บบอลได้กินวูดซับโยกสักอย่างไม่ได้ครับ แม่ เก็บบอลได้อีกแล้วฮะเกมเริ่มมาดีนะครับผมช่วงหลังๆของแมนยู เลยแรกๆของเกมนี้มึงแบบทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะฮะเอออย่างนี้ครับแมนยูตัวจริงมึงต้องกดเขาอย่างนี้ แต่ว่าอย่าให้เขาครองบอลนานไอสัตว์มันจะไม่เป็นผลมันจะไม่เป็นผลดีต่อทีมมึงมึงเข้าใจไหมเออ นั่นปล่อยปล่อยโอ้โห เด เค อาร์ มึงเวอร์เกินไปไอสัตว์จังหวะนี้ ขว้างมาให้วานบิสก้าครับวานบิสก้าจะเล่นกับแม็กโทมิเน่เอาไม่รู้กันชิบหาย แม็กโทมิเน่กูยืนงงเลยครับ มาโจโชคิงปันโอ้โห เด เค อาร์ super save ครับผมเซฟมือเดียวอีกแล้วครับดาวิด เด เค อาร์ ช่วยให้ทีมไม่เสียประตูแล้วนะครับ จะโดนอีกแล้วครับเอามาร์ซิยาวทำดีโอ้โหไม่ไปเองครับแต่จ่ายให้แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดจะโชว์ skill ไหมนี่ยกยกยึกยักยึกยักแล้วให้ที่ลูกชอเปิดมาโอ้โหแรมเดลปัดออกมาครับง่ายๆฮะ ไม่ลุ้นที่อะไรเลยแม็กโทมิเน่ยังเก็บบอลได้ยังวนหาเพื่อน มาติด มาทางขวา อารอนวานบิสซาก้ายึกยักยึกยักหนึ่งจังหวะหลอกมาหนึ่งคนสองคนแทงให้อือกินบุดไม่ได้โดนเคลียร์ออกมายังเก็บบอลได้อยู่นี่ไม่ใช่มาติดยิงแม่งเลยสัตว์ไม่ยิงครับมันมาติดไม่ยิงให้กับแม็กโทมิเน่ แม็กโทมิเน่เสียบอลครับเอาแล้วจะโดนสวนแล้วครับแมนยูฮะ อ่าบอลมัดไม่รีบนะครับ โอ้เมื่อกี้มึงเล่นอะไรกันครับมึงจะยิงก็ไม่ยิงมึงยิงไปเลยสัตว์โอ้หมดเวลาครึ่งแรกครับผมเสมอศูนย์ศูนย์พ่อมึงอะ เกือบไปนะครับเกือบไป ต่างคนก็ต่างมีโอกาสเหมือนกันนะฮะในครึ่งแรกแต่ก็ยังไม่สามารถทำให้เป็นประตูขึ้นนำได้ ดูฮะแมนยูของบอลไป สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอลมัดของบอล ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างสูสีนะครับแต่การยิงนะฮะบอลมัดยิงไปสี่ครั้งนะครับผมแมนยูยิงได้หนึ่งครั้งนะครับไอสัตว์ เด เค อาร์ เซฟไปสองรอบแล้วนะครับผมครึ่งแรกส่วนแรมเดลนะฮะจะเรียกเซฟหรือเปล่าก็บอลมันยิงมาตรงตัวนะครับผมแทบไม่มีตุ๊ติดอะไรเลยนะฮะไม่ไม่ได้ลำบากอะไรเลยครับโกบอลมัด ไปดูครึ่งหลังเลยฮะ รอนนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจนะครับผม เอาครับ บอลมัดได้เคลียร์แล้วฮะ ไม่ไหวครับโซชาต้องส่งบูโน่เฟอร์นันเดสลงมาแทนเฟร็ดเลยครับ แม็กโทมิเน่ตัดบอลได้ดีซาก้าเปิด เปิดให้ใครมึงเปิดให้ใคร อ้าวบูโน่ลงมาแล้ว จ่ายให้มักซิยาวแรดฟอร์ดมักซิยาวมักซิยาวแทงให้บูโน่ยิงไปชนเสาไอ้สัตว์เอ้ยเกือบไปแล้วนะครับผมนี่ฮะนี่คือบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับผม คือไม่มีใครมามาแทนที่ของเขาได้นะครับณตอนนี้ณตอนนี้ณเวลานี้มึงดูครับนี่คือบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับผมแต่แมนยูโดนสวนมาแล้วฮะแฮร์รี่แม็กไกวร์ตัดบอลได้ดีบูโน่ มักซิยาวมาแรดฟอร์ดให้มักซิยาวเล่นกันสองคน ให้ที่บูโน่กรีนบูดด้านขวาครับโอ้โหมึงเล่นฝืนไปไหนเนี่ยไอสัตว์ อ้าวบอลมัดมาทางซ้ายครับสมิธเปิดมา ไม่ได้นะครับแมนยูมองสกัดมาทำดีครับบรูโน่ตบมาทางซ้ายให้ลูกชอ เฮนรี่แม็กไกวร์เปิด จะเก็บบอลได้หรือเปล่าแมนยูเก็บไม่ได้เช่นเคยครับ แหมก็เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาครับก็เหมือนมึงรู้ว่ามึงเก็บบอลไม่ได้แต่มึงก็พยายามเปิดขึ้นหน้ามานะครับผม เอาแล้วครับ บอลมัดมาอีกแล้วทางซ้ายกอสลิง มาเดวิดบรูคโจโชคิงจะยิงทีมเก่าเปล่าดีดจังหวะนี้โอ้โหโยนเสาแล้วก็เคลียร์ออกไปครับแมนยูเกือบโดนฮะ เริ่มมีโอกาสกันบ้างแล้วนะครับผม เลโก้ลิโก้นะฮะลงมาแทนสมิธครับผม โอกาสครึ่งหลังนะฮะทีมละหนึ่งครั้งชนเสา เหมือนกันเลยนะครับ ยังไม่มีประตูเช่นกัน อ้าวกอสลิงโจโชคิงมึงจะยิงทีมเก่าทำไมไม่ได้ครับผมเอ้าแล้วอาจารย์เป่าให้เป็นฟรีคิกซะอย่างนั้นครับผม อาจารย์ทำอะไรครับจังหวะนี้ นี่คุณให้เจ้าบ้านเสียฟาวล์นะครับผม โอ้โห มันน่ากลัวเหลือเกินส่งไรอันเฟเซอร์ลงมาแล้วนะครับผมตัวอันตรายฮะลงมายิงฟรีคิกเลยแล้วโอ้โหไอสัตว์ สัมผัสบอลครั้งแรกแม่งเป็นประตูแล้วฮะบอลมัดไรอันเฟเซอร์ยิงฟรีคิกจังหวะนี้ไปไม่เหลือฮะ คือ ลินเดเลิฟมึงจะไปทำฟาวเขาแบบหน้ากรอบเขตโทษอย่างนั้นทำไมฮะอันนั้นคือเสียค่าโง่มึงเข้าใจไหมโดนยิงอย่างนี้เนี่ย เด เค อาร์ หมดสิทธิ์ไอ้เหี้ย โอ้โหลินเดเลิฟครับผมทำงานงอกให้ เด เค อาร์ อีกแล้วฮะ มึงดูยิงอย่างนี้ต่อให้เป็นปีเตอร์ชไมเคิลมาก็ไม่สามารถเซฟได้ไอ้สัตว์ ดูดิดูมันยิง โอ้โหกูไม่โทษ เด เค อาร์ หรอกกูจะโทษมึงนี่แหละไอ้ลินเดเลิฟแล้วกูก็จะชมไลอันเฟเซอร์นะครับผมเพราะว่ามันยิงดีเหลือเกิน โอ้โหคิดอะไรอยู่ครับโซชาส่งมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดลงมาครับ แทนเมสันกรีนวูดครับ โอ้โหแต่เมสันกรีนวูดนี่ เล่นไม่เอาอ่าวเลยจริงๆนะครับเกมนี้ เอาฮะตอนนี้บอลมัดก็ คือมันตั้งรับลึกแล้วนะฮะ มึงจะเจาะกูว่าเจาะไม่ได้แล้วล่ะไอ้สัตว์ ออกสยาวทางขวาเจ็ดแม่ลินการ์ดยิงเลยครับ โอ้โหมึงเล่นเห็นแก่ตัวมากมึงลงมาแป๊บเดียวนี่มึงมึงง้างตีนยิงครับลินการ์ดมึงเห็นแก่ตัวไปไหนบอมไปข้างหน้าก็ไม่ช่วยส้นตีนอะไรครับลูกชอเมื่อกี้ บอลมัดไม่รีบแล้วนะครับผมนำแล้วก็ไม่รีบแล้วฮะ คุกรวยเปิดมาโจชัวคิงแม่ลินเดเลิฟมึงมึงนะมึงมึงทำฟาวเขาอีกไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนอีก อ้าวเหลี่ยมดีกว่ามาร์ซิยาว มาร์ซิยาวข้างหน้ามีอาเก้ มาหลังให้ลูกชอก่อนครับลูกชอยึกหนึ่งจังหวะแล้วเปิดโอ้โห เหมือนลูกเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ ลูกไม่มีอะไรที่มีอะไรนะครับผมนะเออ ส่งฟรานซิสลงมาครับ เมื่อกี้มึงส่งเฟรเซอร์นะครับผมตอนนี้มึงส่งฟรานซิส แต่แมนยูครับก็ยังไม่เปลี่ยนใครเช่นเคย เหมือนทุกทีครับโอเล่กุนน่าโซชามึงไม่ไม่เปลี่ยนใครเลยจริงๆ อ่าดูดู มันไม่รีบแล้วฮะ แล้วมึงก็ไม่บีบอะไรเลยแมนยูยังไง เหลือเนี่ยไม่ประมาณสิบห้านาทีเนี่ยสิบแปดนาทีมั้ง บอบมาครับเช่นเคยแรดฟอร์ดมงได้บรูโน่ไม่ทันแล้วฮะ นาธานอาเก้ มาที่ฟรานซิส คุกเลยกับฟรานซิสครับฟรานซิสเปิดมาโจชัวคิงโจชัวคิงแม่งเก็บบอลได้ตลอดครับผมไอสัตว์ แต่บูโน่ลงมาช่วยเกมรับนะครับผมจังหวะนี้เกมรับมึงก็เล่นไม่ดีครับต้องต้องให้บูโน่ลงมาช่วยนะครับทำไมในเกมมึงเล่นการส้นตีนอย่างนี้ฮะ เติมมามาที่ไรอันเฟรเซอร์เห็นโจชัวคิงโจชัวคิงมึงจะยิงทีมเก่าให้ได้เลยหรือยังไงเนี่ยดูดิยิงอีกแล้วครับแหมเรามีมันเบาเข้ามือ เด เค อาร์ ครับ เด อาร์ คว้างเร็วมาอ้าวรีบครับ ชิบหายบูโน่เก็บบอลได้ครับทำดีครับบูโน่นี่คือ คือแบบหัวใจของทีมแล้วไอ้ที่มึงต้องพึ่งบูโน่ทุกอย่างเลยหรือยังไงเนี่ยนะ กูละสงสารบูโน่จริงๆไอ้สัส โอ้คืนหลังแล้วครับดูแรมเดลครับผม stamina แม่งแทบไม่ลดครับ เหลือไม่ถึงสิบนาทีแล้วครับแมนยูจะพ่ายแพ้คาบ้านหรือเปล่าในในการจำลองครั้งนี้ แม็กโทมิเน่ มาที่แรดฟอร์ดขออภัยเป็นมาซิยาวครับบูโน่ให้ที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเสียบอลครับเช่นเคยครับแมนยูเสียบอลเช่นเคยครับนี่มันคือยุคเดวิดมอยชัดๆนะครับยุคมืดครับผม เฟรเซอร์บรูคบรูคมาที่โจชัวคิงให้เฟรเซอร์ยิงโอ้ย คือมันไปฉลับนะครับจังหวะเมื่อกี้ถ้าไม่ฉลับนี่ผมว่ามีประตูที่สองครับแมนยูดูกันอีกทีฮะ โจชัวคิงให้ที่เฟรเซอร์แล้วยิงโอ้โหเหมือนจะไม่ฉลับด้วยครับยิงออกไปเองฮะ เข้าเท้าที่ไม่ถนัดนะครับผมส่งคนมาต้าลงมาแทนแรดฟอร์ดครับผม สุดยอดมากครับผม เอ ไอ เอาอิกาโลลงมาแทนมักเซียวนะครับ แล้วก็แบรนดอนวิลเลียมแทนลูกชอครับ บอร์นมัธเอาคาลัมวิลสันแทนโจชัวคิงนะครับผมที่หมดแรงแล้วแฮร์รี่วิลสันลงมาแทนเดวิดบรูค เด็กลิเวอร์พูลนะครับแฮร์รี่วิลสันบรูโน่มาที่อิกาโลอิกาโลขวาเติมแล้วโอ้โหอิกาโลจ่ายได้ดีมากแต่ว่ามาเทพเจสซี่ลินการ์ดแหมไอ้เหี้ย ไม่ทันครับผม อ้าวแล้วหมดเวลาครับแมนยูมึงแพ้คาบ้านครับผมจำลองอันนี้คือแบบจำลองนะครับท่านผู้ชมย้ำว่าแบบจำลองในเกม PES สองพันยี่สิบ นะครับผมไม่ใช่ของของจริงเป็นไงรอติดตามคืนนี้นะครับผมเวลาสามทุ่มนะฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราจะเปิดบ้านพบกับ เอ ซี บอร์นมัธนะครับผมมาดูสถิติครึ่งหลังครับแมนยูมีโอกาสยิงเพิ่มมาแค่สองครั้งนะครับผมซึ่งไม่ตรงกรอบหาเหวอะไรเลยนะครับ เด เค อาร์ เซฟไปสี่ครั้งนะครับ กูละสงสารดาวิด เด เค อาร์ จริงๆส่วนบอร์นมัธนะครับผมครึ่งหลังมีโอกาสยิงเพิ่มมาห้าครั้งครับเย็ดเคไอสัตว์ ครึ่งแรกยิงไปสี่ครึ่งหลังยิงเพิ่มมาห้าครับยิงรวมเป็นเก้าครั้งไอสัตว์ได้หนึ่งประตูฮะ เด เค อาร์ ก็เซฟชิบหายแล้วฮะแต่ว่าทีมเกมรุกก็ทำส้นตีนอะไรไม่ได้นะครับผมนะ โอ้โห Man of the Match เกมนี้กลายเป็นไรอันเฟรเซอร์เลยครับผมลงมาแป๊บเดียวฮะยิงฟรีคิกทำให้ทีมชนะไปครับ ในเกมตอนนี้ก็บุกมาชนะแมนยูได้หนึ่งประตูศูนย์นะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการจำลองพากย์นรก ในเกม PES สองพันยี่สิบ นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ